Hop ใกล้ๆนักบินโอเค ครับอันนี้การใช้งานรีโมท
นี่ idle เอาไว้ปุ่มเดิมนะครับ idle เนี่ยเอาไว้ตรงกลางเนี่ย อันนี้คือบินปกติ
Too low คือบินปกติ
บินเร่งได้67ส่วนถ้า idle จะเป็น75ยาว
อ่าฮะ
โอเคครับแล้วก็สวิตช์ home ก็อยู่ที่เดิมครับ
โอเค
โอเค
ครับผมอันนี้เป็นงานซ่อมนะครับ ทีมงาน คนอ้นนะครับผมคนรักเฮลิคอปเตอร์นะครับ X3 นะครับกาอุยโอเค ก็เซ็ตกล่องใหม่หมดนะครับผม ให้เหมาะกับการเล่น3เซลล์ แล้วก็ทำ pitch บวกลบให้มัน smooth ขึ้นนะครับให้มันเหมาะสม โอเค นี่นะครับผมชุดขึ้นชุดลงรับได้นะครับ อันนี้ลองเล่นหางเดี๋ยวลอง hop นิ่งนะครับ นี้ดึงมา hop ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวดึงมา hop ใกล้ๆนักบินโอเค กระชากขึ้นกระชากลงเอาอยู่นะครับเบรกเป็นเบรก นะครับผมไม่มีห้อย ลำนี้ของท่านปื๊ดนะครับ เพื่อนๆในกลุ่มนะครับผม โอเค ลงจอดได้ครับ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งลำงานซ่อมครับผมขอบคุณที่ใช้บริการอ้นพลครับ